สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามา เลี้ยงผักชีในกระถาง เลี้ยงยังไงให้งาม ไม่ใช่ว่าเลี้ยงไปตลอดนะคะ เลี้ยงมาสักพัก แล้วป้ากิ๊กจะพาเอาลงดิน โดยวิธีไม่ต้องเอาออกจากภาชนะที่เราปลูกนะคะ ตะกร้าที่เราปลูกจะเป็นทรงไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่ใครปลูกแล้วขนาดเนี้ยโตประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรมาก ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงข้างบน เลี้ยงอย่างเงี้ยตั้งไว้บนชั้นนะคะ ก็ความงามก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เจริญเติบโตไม่ดีเท่าที่ควร เพราะว่าดินเนื้อดินมันน้อย แต่ก็พอได้กินนะคะ ปลูกในกระถางอย่างเงี้ยตั้งไว้หลายๆกระถางก็พอได้เด็ดกิน เลี้ยงดีๆก็ทยอยเอาออก แต่ถ้าสมมุติว่าอยากให้งาม อยากให้อายุเขายืดอายุเขาเนาะ ให้ยืนยาวขึ้น แทนที่จะตายเร็วๆก็ให้ช้าลงหน่อย แล้วก็ให้ต้นนี้โตสูงใหญ่งามนะคะ ป้ากิ๊กจะพาเอาผักชีในตะกร้าเนี้ยเอาไปลงดิน โดยที่ไม่เอาออกจากตะกร้านะคะ มายังไงไปอย่างนั้นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ทรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นทรงนี้ เวลาจะเอาลงดิน เราจะเอาลงทั้งกระบะ แล้วก็ใช้เสียมนะคะ ขุดให้เป็นรูปทรงเดียวกัน แต่ว่าให้กว้างกว่านี้เพื่อที่เราจะเอาเนี่ยหย่อนลงไปที่ดินนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ขุดให้ลึกสักประมาณครึ่งกระถางค่ะ ครึ่งกระถางของเราเนี่ย แล้วก็เอาวางลงไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ป้ากิ๊กทำไว้นะ เอาวางยังไงเลี้ยงยังไง เดี๋ยวจะเข้าไปดูค่ะ เข้าไปดูข้างใน เพราะว่าจะเดินเข้าไปนิดนึง ป้ากิ๊กเอาไว้ตรงนี้สองกระถางนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูอันนี้ไม่ต้องละ เดินมาก็วาง อันนี้ไม่ต้องละ เนี่ยพื้นที่จำกัด อันนี้นะคะ เพิ่งจะเอามาวางได้สักสองวัน แต่อันนี้เลี้ยงเป็นอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์แล้วมั้ง อันนี้เอามาตั้งแต่ต้นเล็กๆ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราเลี้ยงวิธีนี้โดยที่เอามาตั้งไว้ในดิน น้ำไม่ต้องรดบ่อยๆนะคะ วันเว้นวันได้เว้นสองวันยังได้เลยค่ะ ขอให้ดินบริเวณนั้นมีความชื้น เวลาเราฉีดน้ำหรือว่าเอาบัวรดน้ำรดรอบๆให้ชื้น ข้างในก็รดแต่ว่า เขาจะซึมไปหมดนั่นแหละ แต่ว่าดินเนี่ยยังมีความชื้น เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะ สองวันยังไหวค่ะ สองวันลดรดน้ำหนึ่งครั้งนะคะ ครั้งเดียวนะ ก็ยังโอเค เดี๋ยวจะให้ดูรากนะคะ รากเขาก็จะลงไปหาอาหารอยู่ข้างล่าง ทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องไปดูแลอะไรมาก เห็นไหมคะ นี่คือรากของเขา เขาก็จะไปหาอาหารข้างนอกด้วย ในกระถางของเขาด้วย แล้วก็ในเนี้ยมีความชื้น ทำให้ผักชีเราเย็น พอเขาเย็นนะคะ ความงามของเขาก็ไม่ต้องไปดูอะไรอะไรมาก ไม่ต้องซีเรียสเลยแหละว่า ถ้ายาวก็คอยเด็ดนะคะ เพราะว่าเขาจะออกดอกเร็วเนาะ เราก็มาเด็ดกินเด็ดใบล่างมั่ง เด็ดตรงยอดมั่ง แต่ตอนนี้ก้านเขายังไม่ส่งยาว เพราะเขายังเป็นต้นอ่อนอยู่นะคะ ทีนี้มาดูอีกกระถางหนึ่ง อันนี้ ก็ปลูกในนี้ ถ้าเราเลี้ยงอยู่ข้างบน เอาไปตั้งไว้บนชั้น ก็จะไม่งามงามเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าป้ากิ๊กเคยพาปลูกในกระถางพี่เลี้ยงข้างล่างก็จะต้องรองด้วยเปลือกมะพร้าวสับที่รดน้ำชุ่มๆ หรือว่าเอาแช่น้ำไว้สักคืนอย่างเงี้ย เราก็เอาอันนี้ตั้ง แต่ว่าถ้าเอามาลงดินอย่างนี้นะคะ จะดีกว่าค่ะ เราก็ขุดข้างล่างให้กว้างกว่าตะกร้าสักหน่อยนึง เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งจะเอามาลง เดี๋ยวให้ดูรากข้างล่าง เพราะว่าป้ากิ๊กยกไม่ไหวจะพลิกให้ดูสักหน่อยเนาะ อ่ะ เห็นไหม รากออกเต็มเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวรากเขาก็จะลงไปหาอาหารข้างล่าง เพราะว่าเพิ่งเอามาตั้งไว้สองวันนะคะ เนี่ยทำให้เราเนี่ยดูแลง่าย เพราะว่าผักชีป้ากิ๊กเยอะขี้เกียจดูแลป้ากิ๊กก็จะใช้วิธีนี้แหละ เอามาตั้งไว้อย่างนี้ นะคะ เอาเสียมขุดให้กว้างหน่อยนึง แล้วก็เอาตั้งลงไป พอรดน้ำให้อาหารให้ปุ๋ยถึงแม้จะซึมลงไปข้างล่างนะคะ ปุ๋ยก็จะอยู่ในดินข้างล่างรากของพืชเราเนี่ยต้นหอมเนี่ยก็จะลงไปหากินชอนชัยลงไปทำให้เขางามแล้วก็ดูแลง่ายที่สุดเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ปลูกผักชีไม่ยาก แล้วถ้าใครปลูก ไม่ขึ้นป้ากิ๊กแนะ ทุกคนนะคะ ให้เลี้ยงในถาดหลุมก่อนค่ะ เอาไปหยอดหยอดในถาดหลุมแล้วก็เลี้ยงจนเขาโตขึ้นมา จนเราพอใจที่จะเอามาลงปลูก ในนี้อันนี้ป้ากิ๊กก็ เป็นถาดหลุมหลุมละหนึ่งละหนึ่งเห็นไหมคะเนี่ยเป็นกอกออยู่นะคะ เอาออกจากถาดหลุมก็เอามาลงตรงนี้ แล้วก็เลี้ยงไว้สักพักหนึ่งค่อยเอามาตั้งลงดินนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ย ปลูกผักชีได้ง่ายขึ้นไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย แค่เนี้ย เราก็จะมีกินไปหลายเดือนนะคะสองเดือนสามเดือนไปนั่นแหละเดี๋ยวจะพาไปดูผักชีในถาดหลุมข้างหลังนะคะ ดูตรงนี้สักหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นผักชีที่ป้ากิ๊กเอาออกจากถาดหลุมเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเพาะไว้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงไหนว่าง เนี่ยเอาลงได้หมดค่ะ ถ้าเราไม่ใช้บริเวณดินที่ที่เราจะเดินเป็นทางเดินแล้วก็เอาไปหย่อนได้หมดนะคะ หย่อนได้ทุกที่ ตักมาหนึ่งหลุมก็เอามาวางเนี่ยค่ะ เอามาวางไว้เดี๋ยวก็โตนะคะ เพราะฉะนั้นผักชีของป้ากิ๊กนะรอบบ้านรอบเมืองเต็มไปหมดกินไม่ไหวแต่ก็ปลูกให้สะใจไปอย่างนั้นแหละปลูกให้แฟนคลับดูว่าเออปลูกอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะใครถนัดวิธีไหนก็เลือกเอานะคะหรือว่าโน่นหว่านลงไปในแปลงอันนี้แปลงไม่ได้ยกร่องนะคะไม่ได้ยกแปลงนะคะ เอาหว่านลงไปพร้อมๆกับตอนที่เอาผักเอาต้นหอมอันนี้เป็นหัวหอมหอมแบ่งค่ะอันนู้นเป็นหอมแขก คนละครึ่งกันนะคะ พอเสียบเสียบเสียบลงดินไปดินป้ากิ๊กไม่ได้ยกเพียงแต่ว่ามาขุดซุยๆแล้วก็ป้ากิ๊กเอา เอาปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ เอาปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์โรยให้ทั่วหน้าดินแล้วก็เอา ไม้พรวนพรวนพรวนให้เข้ากันแล้วป้ากิ๊กก็ปลูกนะคะเนี่ย เขาก็ได้สารอาหารจาก ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยหมักค่ะ เนี่ยก็งามค่ะแล้วก็หว่านด้วยเมล็ดผักชีทิ้งไว้โดยที่ไม่ได้แช่น้ำนะคะเอาเมล็ดแห้งๆนี่แหละมาล้างล้างล้างน้ำสักหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาไปโรยไว้เสร็จแล้วก็เอาฟางคลุม ก็ปล่อยเขาทีนี้ก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือรดน้ำนะคะ สายยางพ่นพ่นพ่นทุกวันเต็มไปหมดค่ะด้านนู้นก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยผักชีเนี่ยไม่ได้ยากนะคะปลูกผักชีเพราะฉะนั้นใครบอกว่าปลูกผักชีไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ต้องไปสนใจค่ะโรยไว้อย่างเงี้ยเขาก็ขึ้นเองนะคะเอาเลือกดูนะว่าใครจะปลูกวิธีไหนนะเห็นไหมอันนี้ก็เอามาหยอดไว้นะคะ เมล็ดผักชีเยอะที่ป้ากิ๊กแจกไปใครยังไม่มีก็ขอมานะคะแจกเมล็ดพันธุ์อยู่ช่วงเนี้ย ป้ากิ๊กก็มาทำเป็นร่องแล้วก็ลองดูเอาเมล็ดแห้งๆมาโรยแล้วก็กลบๆไว้เขาก็ขึ้นค่ะ เนี่ยอยากหยอดตรงไหนก็ขึ้นหมด เดี๋ยวจะให้คุณลุงส่องข้างหลังหน่อยนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นถาดหลุม ถาดหลุมก็ หยอดต่างวันต่างวาระกันอันนี้ หยอดน้อยๆเพราะว่าหลุมเล็กๆเขาก็ขึ้นสองต้นสามต้นนะคะแต่ว่า จำนวนช่องเขาถี่มากเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่อันนี้หลุมใหญ่ หลุมใหญ่ก็หยอดเมล็ดสามสี่เมล็ดเหมือนกันค่ะก็ขึ้นหนาแน่น อันนี้บางอันก็ไม่งอก นะคะที่ไม่งอกก็มี หรือว่าหนูมากินป้ากิ๊กก็ไม่เข้าใจมาดูมาคุยดูมันไม่เห็นเมล็ดเลยนะคะสงสัยใส่จะเป็นหนูมากินแล้วป้ากิ๊กก็เลยเอาตะแกรงมาวางไว้พอเขางอกมาก็เลย ก็พอเขางอกขึ้นมานะคะ ก็เลยเอาตะแกรงออกไปค่ะ กันหนูมากินทีแรกสองสามวัน เอ๊ะมา มาเคลียร์เคลียร์ดูมันไม่เห็นเมล็ดเลย กลัวจะเป็นหนู อันนี้ก็ได้นิดเดียวเห็นไหมคะ เนี่ยทั้งๆที่ชุดเดียวกันนะ ก็ลองไปเพาะลองไปปลูกดูนะคะ จะปลูกวิธีไหนใช้วิธีนี้ก่อนดีที่สุด แล้วก็เอาไปลงอย่างที่ป้ากิ๊กบอกนะคะ เอาไปลงตะกร้าเลี้ยงไว้สักพักก็เอาไปลงดิน เราก็จะมีผักชีสวยๆไว้กินค่ะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบปลูกผักชีปลูกแล้วไม่ขึ้นก็ไปทำตามป้ากิ๊กบอกดูนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันแล้วกันค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ